แบม ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดยังไม่เกิดในเร็วๆนี้ โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวออกมาว่า ทั้งคู่คงจะไม่ได้พบกันในเร็วๆนี้ โดยทางยอดโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นจาก Matchroom Boxing ต้นสังกัดของแบมนั้นก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า ตอนนี้เขากำลังทำการเจรจากับทางทีมงานของซันนี่ เอ็ดเวิร์ดคือทางต้นสังกัดโปเบลลัมเพื่อให้มาขึ้นชกล้มแชมป์โลกกับทางเอลเลฮูลิโอซีซ่ามาติเนสแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกัน นักชกอีกคนหนึ่งของทางสังกัด Matchroom Boxing โดยเฮิร์นได้ให้สัมภาษณ์กับ iFL TV ว่า ตอนนี้ผมได้เริ่มทำการเจรจากับทางทีมงานของซันนี่ เอ็ดเวิร์ดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวอังกฤษแล้ว เพื่อให้มาชกล้มแชมป์กับทางมาติเนสเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นเดียวกันในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ดี เอ็ดดี้เฮิร์นเองนั้นยังไม่ได้กล่าวถึงพันธะผูกพันของมาติเนสที่มีต่อแม็กวิลเลียมอาโรโยแชมป์เฉพาะกาลรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวปอร์โตริกันแต่อย่างใด และเมื่อดูจากคำให้สัมภาษณ์ของทางโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นจาก Matchroom Boxing แล้ว การชกกันระหว่างแบมและซันนี่เอ็ดเวิร์ดนั้นคงจะยังไม่เกิดในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่มีการท้าทายกันไปกันมา ระหว่างสองแชมป์โลกวัยหนุ่มอย่างแบม" เจสซี่ โรดริเกซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี กับทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวอังกฤษ จนหลายคนนั้นกำลังเริ่มคิดว่า สรุปแล้วทั้งคู่นั้นกำลังที่จะก้าวขึ้นมาตะบันหน้ากันแล้วจริงหรือไม่นั่นเอง